นะ วันนี้ ก็ อยู่กับเกม Point Blank อะนะ PB แหละ
เอาไอ้เหี้ยตัวแม่งก็สับสนอ่ะ
นี้จะมาให้ดู
ตัวดี
ระหว่าง วัวแคน กับวัวซาร่า <laughs> เดี๋ยวจะเรียกว่า สองดาวก็ก๊อป
ป้าเหมืองแร่ซาร่าป้าเหมืองแร่
หนึ่งดาว <laughs> หนึ่งดาวก็เอ้ยหนึ่งดอก อามนะ อามได้ท้าตอนไหนก็ นี่ ผมก็เป็นพิธีกรนะ ไอ้จ้า ไม่แทนแนบสกิดเลยเป็นท่านอน
ป้าเหมืองแร่ซาร่า
นี่เรามาดูสัมภาษณ์ นี่ตามเหมือนแรกเลย ขับดานะนั่นมีดโชว์เอามีดเร็วมากเอื้อ
โอ้
<laughs> มีดอย่างรั่ว ลงไปนอนเลย สัมภาษณ์ โอตาล่า อยากหัวหน่อย อ้าวโอเค มา ดูนะตอนนี้สกอร์ของ ก๊อฟนะนำไปอยู่ 4-2 ขอโทษที่อัดช้า
โอ้ตายเลย
นี
ป้าเหมืองแร่เลย่ป้าเหมืองแร่
ตอนนี้กำลังจะตามทันนะ 4-3 แล้ว ระหว่างหัวซาร่าตัวอ้วน นี่ตัวอ้วนนะ กับนี่ ก๊อฟนะตัวหญิงเพียวอุ้ย ระเบิดโดนอ้ว
ว้าป้าเหมืองแร่มาทางขวา
เป็นไปได้ยังไงระหว่างสายบุ กับอยู่บ้าน ตอนนี้สกอร์เท่ากันแล้วนะคะ โอเค ดูกัน ตึ๊บเจอหน้ากันแล้ว สกอร์ก็นำอยู่ 5-4 นะ โอ้ซาร่าถึงกับอึ้งไปเลย <laughs> เดินตามเฉยซาร่าเลย ปะทะแล้วนะเดี๋ยวผมขอย้ายที่กันเอ้า
ป้าเหมืองแร่
ปาเหมืองแร่ ได้เข้าเหมืองเลยเที่ยว
ป้าเหมืองแร่เฉยเลย
ไม่ช็อต โอเค อุ้ย เอื้อ อุ้ยเอาตัวซาร่าสู้ๆอุ้ยคนละนัดละเอื้อ
ไม่โดน
ก็ลงไปนอนเลยนะฮะ สัมภาษณ์ หน่อย สัมภาษณ์หน่อย แป๊บหนึ่งนะฮะ
ป้าเหมืองแร่
ความรู้สึกของเขาเนี่ยป้าเหมืองเลย เฮ้ยปะทะกันนะไปทักแล้ว โอ้ยโอซาร่าเป็นปืนอะโอซาร่าเป็นปืน มาแล้วมีดมาแล้ว
โอ้โห ไปวะเนี่ยหลบไม่ได้เลย ได้เลยป้าเหมืองแร่ ป้าเหมืองแร่เลยอ่ะ
ก็ได้กล่าวว่าป้าเหมืองแร่นะ
โอ้โหปืนสไนโคตรรัวเลย
นี่ไม่เบาเหมือนกันนี่ โชว์ด้วย โอเค
ป้าเหมืองแร่เลยซาร่าป้าเหมืองแร่
พอผมลองใช้ปืนหน่อยนะ มาหน่อย เป็นยังไง โอ้นิ่งนิ่ง โอ้โอซาร่าเป็นสไนไม้แล้วนะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่นำ 8-7 นะครับ สุดยอดไปเลย ใช่ไหม โอเค
โอ้โห
โอ้8 เท่าแล้วนะโซโล่
ตายเลย ในไม้ใช่ไหม
สไนไม้ นี่มีโชว์มีด สี่อันนี้อย่างแม่นเลย เราไปดูที่คุณ ตอนนี้สกอร์เท่ากันนะ ก็จะเห็นหรือไม่ สวนกันแล้วครับสวนกันแล้ว เฮ้ยพยายามไป แต่ละคน
ป้าเหมืองแร่เลยซาร่าป้าเหมืองแร่
ป้าเหมืองแร่ ต่างคนต่างป้าเหมืองแร่เลยครับเป็นอะไรที่น่าตลกมาก อันนี้สกอร์ที่9-8นะก็นำอยู่ เวลาก็เลย3 นาทีโอ้เจอกันแล้วเจอกันแล้วโอ้เขาเปิดก่อนนะโอ้โห
อะไรซาร่ามีดมาฟันทำไม
มามีดแพ้ดูท่าตายโอ้แทงครึ่งเลยทีเดียว
มีดใคร มีดใครเก่งกว่าดูด้วย
จะ โอเคครับเดี๋ยวผมมา เดี๋ยว
โอ้โหโดนมีดอีก
ครับ
เฮ้ยเข้าหัวเลย
Nice shot!
เข้าหัวเลยป้าเหมืองแร่
Get in position! Reporting in.
ซาร่าอะไรซาร่า ยิงอะไรอ่ะ ป้าเหมืองแร่ป้าเหมืองแร่ ป้าทำไรอ่ะป้าทำไรอ่ะ มาซาร่าป้าเหมืองแร่เนี่ย ไปแล้วเนี่ย30แล้ว
โอเค กลับมาแล้วขอโทษรอนานครับ ก็ สกอร์ตอนนี้นำอยู่ที่ 13-10 นะตอนผมไม่อยู่อาจจะ นั่งหงายดูนะ ทีนี้ผมก็ไม่รู้เขาอยู่ไหนกันนะ เจอกันแล้วครับออกมาอีกแล้วครับ ลุ้นโอ้ซาร่าระเบิดไปฮะ โอ้โห เล็งรอนะก็จะเห็นไหม ทางคนนำไม่เห็นนะ เขาเคยย่องนะที่ซาร่าเล็งรอตายแน่ เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ป้าเหมืองแร่ซาร่า 40แล้วไม่ใกล้เคียงแล้ว
ถ้างั้นน่ะ 14-10 นะคนจะออกมาแล้วอีก10วิเท่านั้น ผมก็จะ3 2เล่นมีดกันนะ
เฮ้ยโดนมีดแทง
ตอนท้ายเป็นของโร ซาร่านะฮะครับขอบคุณกันไว้14-11นะฝ่ายก็ชนะครับ
Red team win.